ยังไง คุณอยากได้อะไร ความจริงคือต้องยังไง ความจริงของคุณน่ะคือต้องยังไง พออะไรขัดใจหน่อยก็โกหกโกหกนะ เพราะคุณรับไม่ได้ไงคะ ถามหาความจริงความจริงมันต้องยังไง วันนี้แอดมินแม่สาไม่อยู่นะ ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงจะไม่บล็อกจะไม่ลบปล่อยให้เม้นได้เลย อืม อะไรนะประยุทธ์พอเถอะเอ่อประเทศนี้ไม่เอาไม่เอาอะไรแบบนี้แล้วเหรอ แล้วทำไมดูอ่ะ ฮะ ดูทำไมประยุทธ์ ถ้าเม้นกวนสายตาแบบนี้นะนะ ใครก็เม้นได้ ไปสร้างช่องมาใหม่ไป กวนสายตามากไปสร้างช่องมาใหม่นะไอ้ก๊อปวางก๊อปวางเลยนะ คนไม่มีสมอง สู้หน้าทองก็ไม่ได้นะ สู้หน้าทองก็ไม่ได้อย่างน้อยมันก็เม้นอันใหม่ แต่พอเราโต้ไปมันก็เริ่มเม้นอันเก่าอันเก่า <laughs> มันเริ่มก๊อปวาง ไหนเมื่อวานมีอะไรมีอะไรอีกบ้าง อืม ความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง แล้วความจริงที่ไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง มันก็คือคำอุทานด้วย นะ อยู่ๆก็อุทานออกมาว่าเป็นหนี้สี่แสน เออ ใครถาม จะเข้าอีหลอบเดิมอีกแล้ว นะ ไอ้ที่ไปตะเวนไปตะลอนออกสื่อออกสื่อนี่เพื่ออะไร เพื่อไอ้หนี้สี่แสนเนี่ยเหรอ พอมีคนจะจ่ายหนี้สี่แสนให้คุณก็บอกว่ารถหนี้ก็ยังไม่หมดงวด รถนั่นก็ยังไม่หมดงวด เออจ่ายให้มันหมดเลย อยากให้ เอฟ ซี มาจ่ายให้ให้หมดให้หมดให้หมดก่อนที่จะไปน่ะนะก่อนที่จะไปน่ะ อยากให้ เอฟ ซี เขาจ่ายช่วยจ่ายให้หมดเลยนะ ให้โอนมาเป็นชื่อตัวเองให้เรียบร้อยให้หมดเลยทั้งรถไถทั้งรถตู้ทั้งรถอะไรอะไรอ่ะ ฮะ อืม มันบอกเตือนแม่เรื่องไลฟ์โอ้โหยแม่สาก็ไลฟ์แหละค่ะ นะ สาวิตรีก็ไลฟ์แหละค่ะ แต่คงไม่ได้ไลฟ์ถึงขั้นว่าจะไป mouth to mouth กับใครหรอกนะ พี่ณรงค์สวัสดีค่ะ คงไม่ได้ไลฟ์เด้าดินให้ใครดูหรอกนะ นะ คงไม่ได้ไลฟ์ข่มขู่ใครหรอกนะ แล้วไม่ได้ไปออกรายการพาดพิงชื่อใครด้วย นะ สาวิตรีไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไปออกสื่อพาดพิงใครทั้งนั้น แม่ชมพู่บ้างล่ะ สดิ้งบ้างล่ะ น้องชมพู่บ้างล่ะ สาวิตรียังไม่ได้ทำเลยนะ การไปออกสื่อใหญ่อะหลักฐานมันก็ใหญ่ คอมเมนต์มันก็เยอะ มีแต่คนคอมเมนต์ด่าแม่ชมพู่ทั้งนั้นเลยอะเมื่อวานก็เกิดความกลัว เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตนะ เมื่อวานน่ะไปเห็นคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปข่าวนะโอ้โหมีแต่คนด่าเรา นะ เกิดความความน้อยเนื้อต่ำใจ หาว่าเราเป็นคนชั่วบ้างล่ะ หาว่าเราเป็นคนยัดเยียดนู่นนั่นนี่ หาว่าเป็นคดีโดยไม่มีหลักฐานบ้างล่ะ ทั้งๆที่เข้าไปข้างในด้วยกัน ก็ไม่ได้มีอะไรเลย ทำไมไม่ดู ทำไมไม่รู้จักคิด ทั้งๆที่ก็เข้าไปข้างในด้วยกัน ก็ดูก็เข้าไปทุกทุกรอบทุกรอบ ก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ได้มีอะไรอ่ะ ทำไมไม่คิด แล้วทำไมมึงไม่ดูอ่ะ ไม่ดูเหรอ มึงไม่เห็นอะไรเลยเหรอ เฮ้ย ข้อหาคอขาดบาดตายนะมึงที่ผัวมึงว่านะข้อหาคอขาดบาดตายนะ มันจะไม่มีอะไรได้ยังไง อัยการจะทำสุ่มสี่สุ่มห้าสั่งฟ้องเหรอ โอ้ย สืบพยานตั้ง ห้าสิบหกสิบปากนะ เท่าไหร่นะหกสิบเจ็ดปากประมาณนี้แหละทั้งหมดนะทั้งสองฝ่าย เสียเวลาสืบพยานตั้งหกสิบกว่าปากอะ ถ้าคดีไม่มีมูลศาลปัดตั้งแต่แรกจะบอกให้ ผัวเรียนกฎหมายแบบไหนทำไมไม่สอนเมียวะ นะ คดีไม่มีมูลนะศาลปัดทิ้งเลยศาลปัดตกค่ะ เขาไม่เอามาเบิกความเอาไม่เอามาสืบพยานเป็นปีเป็นชาติแบบนี้หรอกอีปึก มันจะไม่มีอะไรได้ยังไงสาวิตรีขอตอบนะ มันจะไม่มีอะไรได้ยังไงก็มันมีเส้นเส้น เออกูเชื่อเส้นเส้นแล้วเส้นนั่นกูก็ไม่ได้หามา มึงรู้ไหม กูไม่ได้เป็นคนไปเก็บเส้นมา บอกมาละขั้นเหี่ยว น้ำตาก็บ่ออกหรอกค่ะแต่ว่าเสียงเอามาก่อนเอาเสียงมาก่อน มันสิบ่มีหยังได้จังใด ใส่ใจบ้างอะไรที่สำคัญก็ใส่ใจบ้างหญิง คดีก็ไม่มีอะไรวะสั่น คันบ่มีอะไรมึงก็นอนขาขึ้นห้างอยู่เฮือนมึงสิไปหาตะล่อนไปตะเลาะไปตะเวนอีหยัง นอนขาขึ้นห้างอยู่มึงก็บ่ได้เข้าดอกมึงก็บ่ได้เป็นอีหยังดอกคันคดีมันบ่มีหยังนั่นน่ะก็ย้อนมันมีล่ะมันจังได้ไปขึ้นฮอดศาล คดีไม่มีมูลจะผ่านชั้นตำรวจไปที่อัยการได้ยังไงจะผ่านชั้นอัยการอัยการนี่เป็นคนสั่งฟ้องเองเลยนะข้อหาสองแปดแปดนะ มึงคิดว่าตำแหน่งอัยการได้มาซื่อๆติ ก่อสร้างอยู่ก็เป็นอัยการก็อยากไปเป็นอัยการก็เป็นได้ติ เพิ่นต้องผ่านหยังมาเพิ่นจังได้เป็นอัยการมึงรู้บ่ ศาลน่ะผู้พิพากษาน่ะเพิ่นต้องผ่านอีหยังมาซั่วเพิ่นสิได้เป็นผู้พิพากษามึงรู้บ่ คันซ้ำภาษาน้ำลายเฮาสอกันนี่มันบ่ได้เป็นคดีย้อนดอกอย่างมากก็คดีหมิ่น ศาลก็ให้สอกันอยู่มาลอกปอกแปกมือสองมือเพิ่นก็ให้ยอมความกันอีหยังก็เมื่อดอก คันซ้ำภาษาคดีขี้กระจอกกันน่ะเพิ่นสิให้มาไปเบิกความอีหยังเป็นปีแหม คดีมันสิบ่มีหยังจังใด มึงคิดใหม่เลยเด้อ สาวิตรีบ่แม่นผู้เป็นเป็นผู้ไปหาหลักฐานค่ะ คุณสู้กับหลักฐานคุณไม่ได้สู้กับสาวิตรี นะ ถ้าคุณสู้สุดสามศาลแล้วปรากฏว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ศาลประกาศว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์สาวิตรีน้อมรับคำตัดสินของศาลค่ะอันนี้ในส่วนของคดีนะคะ ถ้าคุณสู้ถึงสามศาลแล้ว นะศาลประกาศว่าจำเลยทั้งสองเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีไม่มีหลักฐานไม่มีพยานอะไรที่สามารถเอาผิดพวกคุณทั้งสองได้ คุณเป็นผู้บริสุทธิ์ สาวิตรีน้อมรับคำตัดสินของศาลแต่สิให้ไปเว้ากับสูบ่ฮึกูบ่ไปกูสั่งสู หลังจากเกิดคดีแล้วน่ะ กูสั่งสู เข้าใจบ่สิให้ไปดีกันน่ะบ่กูบ่ไป กูประกาศเลย หลังจากน้องเสียชีวิตพฤติกรรมของจำเลยทั้งสอง ไม่มีความสลดไม่มีความนอบน้อมไม่มีความเห็นอกเห็นใจครอบครัวผู้เสียชีวิตนะ บ่มีเหตุผลหยังข่อยสิไปดีนำเจ้าบ่มีเหตุผลอิหยังข่อยสิไปหัวไปยิ้มนำเจ้าไปกินตำบักหุ่งกินแกงหน่อไม้นำกัน บ่มีค่ะแต่ว่าคดีน่ะในส่วนของคดีถ้าคุณพิสูจน์เรียบร้อยแล้วคุณเป็นผู้บริสุทธิ์พิสูจน์สามศาลแล้วคุณบริสุทธิ์ สาวิตรีน้อมรับคำตัดสินของศาล ยกศาลไว้เหนือหัวค่ะ เพิ่นพิพากษาว่าจังไดข่อยก็ยอมรับในส่วนของคดีนั่นน่ะ แต่ว่าถ้าเรื่องส่วนตัวนะ หลังจากลูกกูตายแล้วสารพัดสารเพสูสิเฮ็ดใส่กูน่ะ ฝันกูสิไปดีกับมึงนั่นน่ะ บ่มีผู้ใดมันดีนำใดดอก เงินหลาย แม่ชมพู่เขาก็ประกาศนะ ว่า เขาจะไม่มีวันให้อภัยว่าซั่นหรือยังกับหมู่บ้านนี่เหรอ ต่อให้บริสุทธิ์ต่อให้ต่อให้คดีจบก็บ่อภัยแม่นบ่ อนุชาแจ๊ะหยุดเถอะ มายืนยันซอยพอมึงติว่ากูซื้อแจ๊ะ ฮะ มายืนยันช่วยช่วยพ่อเหรอ ว่าเนี่ยคือดำแจ๊ะ เนี่ยนะ เอฟ ซี พอตอมานะคะทุกคนนะ เอฟ ซี พอตอเข้ามาในบ้านสาวิตรีเข้ามาในห้องสาวิตรีแล้วมาเรียกสาวิตรีว่าแจ๊ะ ชื่อคุณนี่คือ เอฟ ซี พอตอนะปลอมตัวหรือเปล่าคะถามหน่อยตัวจริงไหมถามหน่อย เอฟ ซี พอตอจริงปะเนี่ย ถามหน่อยถามหน่อย ใช่ไหม คุณมาเรียกสาวิตรีว่าแจ๊ะเนี่ย มายืนยันเหรอ คุณเป็น เอฟ ซี พอตอนะ ชื่อคุณน่ะคือ เอฟ ซี พอตอนะ แล้วมาเรียกฉันว่าแจ๊ะเนี่ย มายืนยันช่วยทีมโน้นเหรอว่าฉันชื่อดำแจ๊ะ ฉันเนี่ยเหรอดำแจ๊ะ ใช่ไหม สาวิตรีนี่ชื่อดำแจ๊ะเหรอ ตอบมาสิ คนนี้เหรอดำแจ๊ ถามหน่อย มาดิ แจ๊เอ้ย อืม หน้าอย่างเองอ่ะ ไม่ก้าวหน้ามาสู้หน้าดำๆอย่างกูหรอก นะ ได้แค่พูดได้แค่เท่านั้นแหละ ไม่ก้าวหน้ามาสู้หน้าอีดำแจ๊หรอก ได้แค่เห่าอ่ะ เห่าอยู่ในรั้ว ออกมานอกรั้วก็ไม่ได้กลัว อืม พี่เบอร์ลินสวัสดีค่ะ ใช่ไหม ได้แค่เห่าอยู่ในรั้ว ออกนอกรั้วไม่ได้ค่ะ กลัว ไอ้พวกนี้ นะ หน้าตาไม่เอาออกมาหรอกค่ะ มาด่าเราแจ๊อย่างนั้น แจ๊อย่างนี้ นะ แต่หน้าจริงไม่เอามาหรอกค่ะ มาว่าฉันอีหน้าดำ มาว่าเราอีดำอย่างนั้น อีดำอย่างนี้ โอ้โห ไปเจอแอดมินช่องบ้านนู้นนะนะ โอ้โห บูลลี่หน้าอีดำแจ๊เหรอคะ อีดำแจ๊อย่างนั้น อีดำแจ๊อย่างนี้ พอตัวจริงมาตอนวัน วันอ่านคำพิพากษาเป็นไงคะ วันนัดอ่านคำพิพากษาวันที่สามสิบเอ็ด ตัวจริงมาหน้ายังกับกระด้งเนี่ย เออ หน้ายังกับขนมปังโดดน้ำเนี่ย แม่หญิงเอ้ย แม่หญิงคนงาม อือหือ แม่น้ำตาล งามหลาย ตอนอยู่ในห้องนะอีดำอย่างนั้น อีดำอย่างนี้ มาละขาวตายแล้วแม่คุณ ยังกับขนมปังจุ่มน้ำมา เออ ให้คอยว่าซะเถอะ นาเป๊เรียบเสียบอยู่แม่ค่ะ อันนี้ก็จักเตือยจังหยางย่านเบิดแล้วแม่ ก้มลงนี่นะนะ หนังตาตรงนี้นี่มันย้อยนะ ไปศัลยกรรมมาใหม่แล้วค่อยมาเรียกอีดำว่าอีดำแจ๊ะ ค่อยมาบูลลี่อีดำแจ๊ะ ฮะ พออยู่ในในช่องตัวเองนะ อีดำอย่างนั้น อีดำอย่างนี้ ตัวจริงมาเป็นไงคะ หน้ายังกับขนมปังจูบน้ำจุ่มน้ำมา เป็นไดเป็ดไส้เป็ดขัวหน้าเจ้านั่นแม่ ปากเจ้าก็เตือยยุงสิแม่ แขวบักไงนึง บูลลี่เขานั่นประกาศปานว่าเจ้าของงามเป็นนางฟ้าสันเด บูลลี่เขาบูลลี่ได้ทุกวี่ทุกวัน อีดำอย่างนั้น อีดำอย่างนี้มึงขาวตายล่ะ กูเห็นหน้ามึงเหมือนขนมปังจุ่มน้ำนี่แม่ เออ กูเห็นแล้ว ด่ากูด่าอยู่ในช่องด่าเอาด่าเอาอีดำจังสันอีดำจังสี่ มาแล้วกูว่ามันสิหยาดมันตั้งแต่พุ่นแม่ ว่ามันสิงามจนหยาดจนหยด ไม่อย่างมันอีนายนี่กูว่ามันแม่จำเลยเอาโลดอะหยะอยู่ ฉันละเข้าใจว่าเป็นแม่จำเลยได้ค่ะไม่ใช่นั่นนะแม่ เทากะเทา อ้าฮะว่าสั่นเพิ่นกอดกัน